ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวงกันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และทั้งหมดในคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครคิดถึงคุณมากอยากเจอคุณมากแล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไป เออ น่าสนใจนะครับ ใครคิดถึงอยากเจอคุณมากแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The World ออกมากันเห็นเห็นใบแรกเลย ความสำเร็จทั้งปวงอยู่ในมือคุณแล้วนะครับนะ ไม่ว่าเรื่องความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร แต่ในภาพรวมชีวิตส่วนตัวคุณจะมีความสุขความสำเร็จแน่นอน The World มาใบแรกขนาดนี้ไม่ธรรมดา อือหือเก้าไม้เท้า Nine of Wands อาจจะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจบ้าง แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ความเหนื่อยทั้งหลายจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแน่นอนนะ เชื่อมั่นใน The World นะครับ แล้วก็ ราชาดาบ King of Swords โอ้ คนนี้ใครเกี่ยวอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อืม เด็กถือเหรียญ Page of Pentacles มีดวงโชคลาภเล็กๆ น้อยๆ พอได้ชื่นใจนะครับ อืม แล้วก็ โอ้เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ชัดเจนว่าชีวิตคุณจะมีการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปตามขั้นตอนนะ ไม่มีทางลัดไม่มีการลัดขั้นตอน แล้วใครกันที่คิดถึงคุณอยากเจอคุณมาก แล้วเขาจะทำไงต่อไป เอ๊โอ้ราชาเหรียญ King of Pentacles เมื่อกี้ราชาดาบมีราชาเหรียญออกมาอีก เอ๊สองคนนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ หรือจะเป็นตัวคุณเอง พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้นะครับ อืม โอ้สิบถ้วย Ten of Cups รู้ละ คนนี้เขาชอบคุณนะ เออ มีความชื่นชอบคุณ จะมาจีบด้วยซ้ำละไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวดูก่อน ใบต่อไป โอ้ The Tower รู้ละ เขาจะทำอย่างไรต่อไป มีโอกาสที่เขาจะ take action ใด ๆ เร็วๆนี้นะครับ เขาจะทำอย่างไรต่อไป คนที่คิดถึงคุณมากๆตอนนี้ อืม เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ไม่ว่าเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้คุณก็ยังต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะครับ อืม ความรักความสัมพันธ์จะเด่นแค่ไหน เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ที่แน่ๆชีวิตส่วนตัวคุณดีมากๆเลย โอ้ The Lovers ชัดเจน พลังงานคู่รักปรากฏออกมาแล้วนะครับ แต่จะลงเอยกันหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันนะ เออ หัวข้อวันนี้ใครคิดถึงอยากเจอคุณมากแล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไป ทำนายจากหน้าไพ่เลยชัดๆเลยว่าคนที่คิดถึงคุณตอนนี้เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านผลประโยชน์นะครับ มีผลประโยชน์ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่หัวหน้าของคุณก็ได้ เป็นคนที่มีความ perfect ในตัวเองพอสมควรเรียกว่าโปรไฟล์ดีฐานะดี พื้นฐานครอบครัวดี โตมาในตระกูลที่ดีอะไรแบบนี้ความเป็นราชาเหรียญโดดเด่นมาก คนคนนี้รู้จักคุณเป็นการดีอยู่แล้ว รู้จักเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว แต่มีโอกาสต้องห่างไกลกันไปนะครับ ไม่ว่าจะด้วยภาระทางการงานหรือเหตุผลส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่ ที่ผ่านมาคุณเคยได้รับความช่วยเหลือจากเขาพอสมควรทำให้ชีวิตคุณค่อนข้างสุขสบาย เขาจะคอยอำนวยความสะดวกให้คุณที่ผ่านมา แต่เมื่อเขาห่างไปคุณอาจจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้นประมาณนี้เลยนะ ชีวิตคุณมีอะไรต้องฟันฝ่าเยอะแยะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่เกินกำลังของคุณ คุณสามารถบริหารจัดการได้อย่างดีนะครับ คุณเป็นคนมีความสามารถมีความตั้งใจจริง ช่วงเวลานี้ชีวิตคุณกำลังเติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปตามลำดับขั้นตอน ไม่มีการก้าวกระโดดทุกอย่างกำลังไปได้สวยทุกอย่างกำลังเติบโตไปในทางที่ควรจะเป็นประมาณนี้นะ ลำพังตัวคุณก็เป็นช่วงเวลาที่โชคดีพอสมควร คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจทำรวมถึงมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ โชคลาภนี้ก็ไม่ได้ตีความเป็นเงินทองเสมอไป บางทีอาจจะเป็นของที่อยากได้ลาภปากลาภลอย หรือแม้แต่ความโชคดีการได้รับความช่วยเหลือการเจอมิตรดีๆ การเจอคนดีๆแวดล้อมก็นับเป็นโชคลาภที่ดีเช่นกันประมาณนี้ คุณอยู่ในครอบครัวที่เข้มงวดหรือเปล่า คุณพ่อคุณหรือว่าญาติผู้ใหญ่คุณเข้มงวดหรือเปล่าประมาณนี้ อาจจะอยากให้คุณเรียนสาขานั้น อาจจะอยากให้คุณทำงานแบบนี้ อยากให้คุณเดินตามรอยท่าน หรืออยากให้คุณสานต่อกิจการที่บ้านอะไรแบบนี้ แต่คุณอาจจะไม่ค่อยอยากตามใจผู้ใหญ่สักเท่าไหร่นัก จึงอาจจะเกิดการทุ่มเถียงกันได้บ้างเป็นบางครั้ง หรือมีการแอบขัดใจกันอยู่บ้างนะครับ เช่นผู้ใหญ่อยากให้ทำสิ่งหนึ่งแต่คุณใจรักอีกแบบหนึ่งแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เอาในสิ่งที่ถนัดทำในสิ่งที่เชื่อมั่นทำในสิ่งที่สบายใจ ถึงแม้ผู้ใหญ่จะคาดหวังกับคุณ แต่คุณสามารถเลือกทางเดินคุณเองได้ คุณมาถูกทางแล้วตอนนี้นะ ชีวิตคุณจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าตามดวงชะตาช่วงนี้เป็นช่วงดวงดีฟ้าเปิดนะครับ ดวงดีไม่ได้แปลว่าอยู่เฉยๆแล้วมันจะดีขึ้น แต่ดวงดีหมายความว่าทางสะดวกทางเปิดฟ้าเปิดแบบนี้อยากทำอะไรดีๆให้รีบทำเลยประมาณนี้นะครับ แล้วคนที่คิดถึงคุณอยู่เขาอยากจะเจอคุณแล้วเขาจะทำไงต่อไป ชัดๆเลยว่าเขาจะมีการ take action ใดๆบางอย่างเร็วๆนี้ เช่นการเดินทางมาหาหรืออย่างน้อย ถ้าจะเป็นการเซอร์ไพรส์เกินไปก็เขาอาจจะติดต่อคุณนัดหมายมาก่อนแบบนี้ มีโอกาสที่จะยังไม่ได้เจอกันโดยง่ายนัก ถ้าเขาอยากเจอคุณเพราะมันจะเป็นการคลาดกันทางเวลาคลาดกันไปคลาดกันมาแบบนี้ แต่คนคนนี้จะไม่อยู่เฉยแน่นอน เขามองคุณด้วยสายตาชื่นชมด้วยสายตาห่วงใยสายตาหวังดี มีการแอบชอบกันอยู่ ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่นะครับ คนคนนี้ชอบคุณมากในสายตาเขาคุณคือคนที่น่ารักมาก และเขาอยากจะ มีความสัมพันธ์ด้วยมากกว่าเป็นคนรู้จักมากกว่าการเป็นเพื่อนแบบนี้นะมองมองดูแล้วผมว่าดีไม่ดีคุณก็อาจจะแอบชอบเขาอยู่บ้างแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เปิดใจกันเพราะว่าบางทีหน้าที่มันค้ำคออยู่หรือมัวแต่ยุ่งยุ่งเรื่องการงานจนไม่อาจจะคุยเรื่องส่วนตัวเนี่ยมันชัดเจนมาก The Lovers กับสิบถ้วยนะไม่อยากจะทายเป็นอย่างอื่นเลยนอกจากการที่มีพลังงานของความเป็นคู่รักเป็นคนที่น่ารักซึ่งกันและกันและมีโอกาสพัฒนาเป็นครอบครัวได้เติบโตได้นะครับสามารถสร้างครอบครัวที่น่ารักร่วมกันได้เลยถ้าต้องการนะแต่ถ้าไม่ต้องการใบนี้ก็ตีความอีกอย่างหนึ่งว่าคุณกับเขาจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันตลอดชีวิตหมายความว่ารักกันเหมือนคนในครอบครัวก็ได้เช่นกันนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่รักกันเหมือนคนในครอบครัวหรือจะสร้างครอบครัวกันเองด้วยกันแบบนี้ก็ดีทั้งนั้นพลังงานแบบนี้คนคนนี้มีความเพียบพร้อมพอสมควรอย่างน้อยที่สุดฐานะหน้าตาทางสังคมของเขาไม่ด้อยไปกว่าคุณหรืออาจจะสูงกว่าคุณด้วยซ้ำนะครับเรียกว่าถ้าได้เกี่ยวข้องกับคนคนนี้เขาจะไม่ปล่อยให้คุณลำบากแน่นอนเราไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปพึ่งพาเขาหรือไปอาศัยเขาแต่ตามดวงชะตาคุณมีโอกาสได้เจอสิ่งที่ดีเจอความสุขสบายทั้งสิ่งที่สร้างด้วยตัวเองและการได้รับการดูแลจากคนที่เหมาะสมคนที่คู่ควรดังกล่าวนะครับและคนคนนี้มีลักษณะอย่างไรได้บ้างก็ต้องบอกเลยว่ามีความค่อนข้างสมบูรณ์แบบมีความเพียบพร้อมดังกล่าวและก็รูปร่างหน้าตาถูกใจคุณแน่นอนราชาเหรียญตรงสเปคแน่นอนเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจกันนะครับแล้วก็ถ้าจะดูถึงราศีเกิดธาตุกำเนิดก็โดดเด่นที่คนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกจะโดดเด่นมากนะครับราศีเกิดธาตุกำเนิดนี้ดูตามหลักสากลไว้เป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องตรงราศีนี้เสมอไปอย่าไปล็อกสเปคนะเดี๋ยวจะพลาดคนดีๆประมาณนี้บุคคลลักษณะดังกล่าวคิดถึงคุณมากอยากเจอคุณมากไม่ได้เจอกันนานแล้วมีโอกาสที่เขาวางแผนจะมาหาคุณหรือจะติดต่อมานัดหมายหรือแม้แต่บางคนใจร้อนอดรนทนไม่ได้โผล่มาเซอร์ไพรส์เลยเป็นไปได้นะครับนะเตรียมการต้อนรับไว้ได้เลยไม่ช้าไม่นานนี้เขามาหาคุณแน่ๆไม่ว่าจะด้วยวิธีใดนัดหมายกันอย่างไรหรือมาเซอร์ไพรส์ก็แล้วแต่นะแต่ที่แน่ๆไม่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ชีวิตคุณในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างมากเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวคุณไม่ต้องกังวลอะไรมากมายปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นถ้าเขาคิดถึงคุณเขาอยากมาหาคุณเดี๋ยวเขาจะดำเนินการเองส่วนคุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตคุณไปตามปกติทำงานทำเรื่องส่วนตัวทำธุระส่วนตัวไปตามปกติเติบโตไปตามปกติช่วงนี้ดวงดีฟ้าเปิดรีบขยันขันแข็งทำบุญทำกุศลเพิ่มเติมนะครับเสริมบุญเสริมบารมีให้ตัวเองทำบุญตามกำลังศรัทธาได้เลยไม่ว่าคุณจะถนัดแบบไหนหรือแม้แต่ถ้าคุณเป็นสายมูจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สามารถทำได้เช่นกันช่วงนี้ดวงเปิดฟ้าเปิดมากนอกเหนือจากเรื่องความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเจอคนที่ดีเจอคนที่คู่ควรแล้วดวงส่วนตัวเฉพาะตัวของคุณก็ถือว่าเป็นช่วงดวงดีมากอยากทำอะไรดีๆรีบทำเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำใดๆหรือมีคำเตือนใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ขอหนึ่งใบครับ โอ้โหเจ็ดดาบ Seven of Swords คุณไม่ต้องกลัวเจ็ดดาบเจ็ดดาบเขามาติงนิดหน่อยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดีก็จริงแต่อย่าประมาทนะครับอย่าประมาทอย่าตั้งตนในความประมาทอย่าไว้ใจใครมากเกินไปอะไรที่ทำเองได้ทำเองอย่าที่ไว้ใจให้ใครทำงานแทนหรือให้ใครทำธุรกรรมสำคัญใดๆแทนมีโอกาสถูกหักหลังมีโอกาสถูกยักยอกอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเกินกว่าเหตุนะครับทำนายตามใบนี้ที่เขาออกมาเตือนเฉยๆถ้าคุณไม่ประมาทถ้าคุณไม่ไว้ใจใครเกินไปคุณก็ยังโชคดีอยู่นั่นเองนะครับโชคดีแล้วไม่ประมาทด้วยสิ่งดีๆมาแน่นอนดวงดีแล้วรับไว้นะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ